มึงรออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ คุยกันดีๆก็ได้พี่
รอมึงตายไงสัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอหาพ่อมึงอ่ะ
อ๋อทื่อมึงเลย
แพลนเลยพี่
เอาไอ้มีสไปร์นี่หว่าโทษโทษ
โอ้โห
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ยมึงยิงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ดูไอ้ตาขยะไอ้ขี้
เฮ้ย พี่ครับพี่ใจเย็นๆพี่
ตัวเรือนะตัวเรือนะ
อะไรอะไรครับมึงด่ากูก่อนปะเพื่อนนะเว้ยด่ากูนะเว้ย
อะไรวะอะไรของพวกมึงวะ
มึงเพื่อนดิอะไรวะเนี่ยไอ้มันเข้าไม่ได้
เออแล้วพวกมึงอะไรไอ้ฮะโสโครกน่าสมเพชของตัวเรือนะ
แต่เหมือนเดิมนะ แม่มึงอะบอกแม่มึงเจอกูที่เดิมใช่ปะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอ
กูบอกว่าไงสัตว์
แป๊บนึงเพื่อนพอดีไม่ได้แป๊บนึง
อ้าวอยู่ที่เดียวกันเหรอวะ
ตายหนึ่ง
ตายพ่อมึงไงที่ยิงไม่โดนหรอกตาย เฮ้ยเฮ้ย
มึงไปยิงมันหรอกโอ้มึงอะ
สแกนว่าวเลยเพราะมึงอะ
Spike down B.
Enemy spotted B.
ตายครับ
Deploying drone.
Blocking sight.
เว้ยเพื่อนโดนเองเพื่อน อากาศตรงนี้เหี้ยมาดิ
คุยเหอะกูพุ่งติดโดนไอ้เหี้ย
ควายมากเลยเพื่อนไอ้เหี้ย เราเทรดดีกว่าครับเราเทรด
เป็นตาเดียวนะกูเขียนแล้วไปเล่นไอ้นั่นดีกว่า
โอเคเพื่อนตาเดียวตาเดียว
เนี่ยหมายถึงตาเนี่ยจบไปเลยนะ
อ้าวนี่พวกพี่เป็นเพื่อนกันเหรอครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วแบบเลื้อนใส่กันเลย
ก็มันเลื้อนใส่ผมก่อนก็อย่างว่าแม่มันน้องท่าหมาผม
30 seconds left.
โอ้ ย
Spike down mid. Last player.
แม่มึงอะ
เอาไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่มึงโดนกูแน่บอกเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พวกพี่นี่เล่นพ่อล้อแม่กันเลยเหรอครับ โอ้
ก็แม่มันท่าหมาผมได้ก็ถาม
โอ้ยขึ้นไปแล้วเป่า
จริงไหมปอเพื่อนแล้วจริงไหมเพื่อน จริงไหมเพื่อน
เพื่อนพ่อมึง
ไอ้ที่นี่เราไม่ได้นะเนี่ยเราไม่ได้
Keep your eye on target.
อ๋อเพื่อนโชว์มันแบบ
กูดู
กูดูอยู่กูดูคนโง่ตายอยู่เพื่อน
Reloading. Deploying drone.
ปล่อยกูเพื่อนกูเองเอง
Wall raised. Reloading.
Teleport's ready. B spotted B. Enemy spotted B.
บอกอันนี้สไปร์อะเอาเว้ย
โอ้ย
Last player standing.
ยิงไม่โดนเลย
ปอม คิว
Spike down B.
อ่า
เหี้ยด้วยเห็นปะโคตรโหดเลยโหดปะโหด เก็บสามมาไปเก็บ
กระจอก
ปัญญาอ่อนพ่อมึง
อุ้ย
เลื้อนอะมือเลื้อนจัด เหี้ย โคตรเบื่อไอ้เหี้ยเด็กเลื้อนอะ
30 seconds left.
พวกพี่มากันกี่คน
มาสองครับ
มาห้าคนครับ
ห้าพ่อไปเรื่อยดิ
โอเคครับ
นี่หลอนมากคะแนนเด็ก
เอ้ยมึงเข้าดิมากูเคลียร์ก่อนพูด
ไปดูกับเพื่อนดีไหนเขาดีไหน
มึงเห็นกูอยู่ไหนได้ไอ้สัตว์
ไปดูกับเพื่อนนะเจ๊ได้ ใครวะไอ้เหี้ยรูปปกหน้าแมวอ่ะหน้าแมวอ่ะไม่โคตรติ่มอ่ะไอ้เหี้ยใครวะเพื่อน
ไม่เอาละไม่เอาละกลับ
เพื่อนเดี๋ยวกูไปโดนเพื่อนมากันกูก่อนเพื่อน นี่ไอ้สัตว์โดนกูยิงไอ้เหี้ยขยะ กูเก็บไปนี่ลูกนี่
30 seconds left.
Pardon, monsieur.
เพื่อนเราไหวเพื่อนเราสองคนเท่ากับก๊อตเอ้าต้องกูตายห่าให้กูไม่เอาเหี้ยเลยจริง
10 seconds left. Last player standing.
แพนทอมมึงมีแพนทอม
One enemy remaining.
เนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจอก เทป่ะเพื่อน
Do not worry, my radiant friends.
เท่เพื่อน
I will hugs are talking toaster.
เท่ จัดเท่โคตรเท่เลย
เพื่อนใครวะไอ้หน้าโปรไฟล์เนี่ย หน้าโปรไฟล์แมวเนี่ยใครวะเพื่อน
แม่มึงมั้งไอ้สัตว์
พูดนี้อ่ะไม่พูดนี้อ่ะไอ้สัตว์จะโดนที่ไอ้ที่เนี่ยสัตว์พูดนี้เหรอ
Jet, fly safe.
ไปโดนนะไปโดนนะ
Flight.
Enemy spotted B. Reloading. Reloading.
มาพี่มาครับพี่มาครับ
Away with you. Scanning ahead.
วันตินะสัตว์ไอ้เหี้ย
แพลนเลยพี่แพลนเลย ไปลงครับ พี่ถือสไปอยู่
เฮ้ยสไปอยู่ที่มึงแดงโง่
พี่ถือสไปอยู่
เอาโทษครับโทษครับโทษโทษโทษโง่อยู่อุ้ย แต่เพื่อน cover ด้วยสกิลแลกมือกันด้วย
One enemy remaining.
Reloading.
เพื่อนแลกมือกันเพื่อนของวุฒิเนี่ย จริงเลยนะเว้ยจริงเลยนะเพื่อนทีไม่มีมึงน่าจะเจริญกว่านะเพื่อน
โอ้
Reloading.
ย
กูที่หนึ่งครับกูที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแม่มึงไอ้ขี้มโนไอ้สัตว์ ขยะมึง เฮ้ยไอ้เหี้ยปอนี่หว่าที่หนึ่งไอ้เหี้ย โทษเพื่อนโทษโทษโทษเสือดาวไอ้เหี้ย
Gun here.
Who's next?
Enemy spotted B.
There they are.
One reloading.
กูปล่อยโดนไอ้สัตว์ เพื่อนกูปล่อยโดนปล่อยโดนนะ
Enemy spotted B.
ไอ้สัตว์กูโดนยิงไอ้เหี้ยขยะ
Revealing area.
มันเล่นออฟมันเล่นออฟ
กูเรียนฟอยปอนะเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มด่าคนละฟอยปอนั้น
A gift.
Blocking sight.
One enemy remaining.
พี่ผมขอตัวท้ายขอผมขอ
ได้เลยครับได้เลยครับ มันอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย
เหรอพี่ขอได้ไหมครับที่ ปอตายไอ้เหี้ยเนี่ยขยะตายแล้ว
โอเคเห็นแล้ว
เฮ้ยมันเอากู
Flawless.
นี่โนด้วยไอ้เหี้ย
สวยครับ
เพื่อนออกไปซาเวทแล้วเพื่อนนะ ไปปะ
ฮะ
ไปซาเวทแล้วเพื่อน
ไปทำที่อะไร
จะไปนี่เฉยเพื่อนไปเรียน
Let's go here. Reloading.
ไปเรียนบ้านไมเคิลนะผม
That's a
แล้วรหัสมึงอันนั้นน่ะรหัสนั้นที่มึงเติมไปอ่ะมึงไม่ได้แน่
กูเพิ่งออกเมื่อกี้โดนแบน
ใช่หรอ
Scanning ahead.
Reloading.
หวยเหี้ยเติมแล้วโดนเป็น
Defeated.
โง่เหี้ยตาย
ไอ้ที่พูดอยู่นั่นแหละนะเว้ยไอ้ที่ทำเหี้ย
เรื่องกูอ่ะเป็นเหี้ยอะไรปะ no name ก็ no name อ่ะเหี้ยกูไม่มี name อ่ะ จอกเพื่อน
มึงใครอ่ะมึงใครอ่ะกูยังไม่รู้จักเลย
เพื่อนมึงไงกูเพื่อนมึงไง
Deploying drone.
กูพ่อมึงไง
Silence. Shock dart.
Last player standing.
โง่
เฮ้ย
โง่ควยเลยเหี้ยความดีสุด
มันรู้ว่าด่ากู
แบบเหมือนเดิมนะ แม่มึงอ่ะบอกแม่มึงเจอที่เดิมเดี๋ยว ใครวะไอ้เหี้ยลูกผมหน้าแมวอ่ะหน้าแมวอ่ะไม่ต้องติดนะไอ้เหี้ยใครมาเพื่อน
เป็นพ่อ